มุตโตทัย โอวาทธรรมโดยหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระตอนที่4 25 เรื่องการทำจิตให้ผ่องใส สัจจิตตปริโยทัปปนัง เอตัง พุทธานะสาสนัง การทำจิตของตนให้ผ่องใส เป็นการทำตามคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้าผู้พระบรมศาสดาได้ตรัสสอนกาย วาจา จิต มิได้สอนอย่างอื่น สอนให้ปฏิบัติฝึกหัดจิตใจ ให้เอาจิตพิจารณากาย เรียกว่า กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน หัดสติให้มาก ในการค้นคว้าที่เรียกว่า ธรรมวิจยะ พิจารณาให้พอทีเดียว เมื่อพิจารณาพอจนเป็นสติสัมโพชฌงค์ จิตจึงจะเป็นสมาธิรวมลงเอง สมาธิมีหนึ่งขั้น คือ ขณิกะสมาธิ จิตรวมลงไปสู่ฐีติ ขณะแล้วพักอยู่หน่อยหนึ่ง ถอยออกมาเสีย อุปจารสมาธิ จิตรวมลงสู่ภวังค์แล้วพักอยู่นานหน่อย แล้วถอยออกมา รู้นิมิตอย่างใดอย่างหนึ่ง และอัปปนาสมาธิ สมาธิอันแน่วแน่ได้แก่ จิตรวมลงสู่ภวังค์ถึงฐีติธรรม ถึงเอกัคคตา ความเป็นอารมณ์เดียว หยุดนิ่งอยู่กับที่ มีความรู้ตัวอยู่ว่า จิตดำรงอยู่ และประกอบด้วยองค์ฌาน5ประการ ค่อยสงบประณีตเข้าไปโดยลำดับ เมื่อหัดจิตอยู่อย่างนี้ ชื่อว่าทำจิตให้ยิ่งได้ในพระบาลีว่า อธิจิตเตจะอาโอโคเอตัง พุทธานะสาสนัง การประกอบความภาคเพียรทำจิตให้ยิ่ง เป็นการปฏิบัติตามคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า การพิจารณากายนี้แหลชื่อปฏิบัติ นักปราชญ์ทั้งหลายมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น แสดงไว้มีหลายนัยยะหลายประการ ท่านกล่าวไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรเรียกว่า กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ในมูลกรรมฐานเรียกว่า เกสา โลมา นักขา ทันตา ตะโจ ที่พระอุปัชฌายะสอนเบื้องต้น แห่งการบรรพชาเป็นสามเณร และในธรรมจักรกัปปวัตนสูตรว่า ชาติปิทุกขา ชลาปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ แม้ความตายก็เป็นทุกข์ดังนี้ บัดนี้เราก็เกิดมาแล้วไม่ใช่หรือ ครั้นเมื่อบุคคลมาปฏิบัติให้เป็นโอปนยิโก น้อมเข้ามาพิจารณาในตนนี้แล้ว เป็นไม่ผิด เพราะพระธรรมเป็นอากาลิโก มีอยู่ทุกเมื่อ อาโลโก สว่างโล่อยู่ทั้งกลางวันกลางคืน ไม่มีอะไรมาปิดบังเลย 26 เรื่องวิธีการปฏิบัติของผู้เล่าเรียนมาก ผู้ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนคัมภีร์วินัยมาก มีอุบายมาก เป็นปริยายกว้างขวาง ครั้นมาปฏิบัติทางจิต จิตไม่ค่อยจะรวมง่าย ฉะนั้นต้องให้เข้าใจว่า ความรู้ที่ได้ศึกษามาแล้ว ต้องเก็บใส่ตู้ใส่หีบไว้เสียก่อน ต้องมาหัดผู้รู้ คือจิตนี้ หัดสติให้เป็นมหาสติ หัดปัญญาให้เป็นมหาปัญญา กำหนดรู้เท่ามหาสมติมหานิยม อันเอาออกไปตั้งไว้ อันนั้นเป็นอันนั้น เป็นวันคืนเดือนปี เป็นดินฟ้าอากาศ กลางหาวดาวนักขัตฤกษ์สารพัดสิ่งทั้งปวง อันเจ้าสังขารคืออาการจิต หากออกไปตั้งไว้ยติไว้ว่า เขาเป็นนั่นเป็นนี่จนรู้เท่าแล้ว เรียกว่ากำหนดรู้ทุกข์สมุทัย เมื่อทำให้มากเจริญให้มาก รู้เท่าทันแล้ว จิตก็จะรวมลงได้ เมื่อกำหนดอยู่ก็ชื่อว่าเจริญมรรค หากมรรคพอแล้ว นิโรธก็ไม่ต้องกล่าวถึง หากจะปรากฏชัดแก่ผู้ปฏิบัติเอง เพราะศีลก็มีอยู่ สมาธิก็มีอยู่ ปัญญาก็มีอยู่ ในกาย วาจา จิต ที่เรียกว่าอากาลิโก ของมีอยู่ทุกเมื่อ โอปนยิโก เมื่อผู้ปฏิบัติมาพิจารณาของที่มีอยู่ ปัจจัตตัง จึงจะรู้เฉพาะตัว คือการพิจารณากาย อันนี้เป็นของอสุภะ เน่าเปื่อยแตกพังลงไป ตามสภาพความเจริญของภูตธาตุ ปุเพสุ ภูเตสุ ธัมเมสุ ในธรรมมันมีมาแต่เก่าก่อน สว่างโล่อยู่ทั้งกลางวันและกลางคืน ผู้มาปฏิบัติพิจารณาพึงรู้อุปมารูปเปรียบดังนี้ อันบุคคลผู้ทำนาก็ต้องทำลงไปในแผ่นดิน ลุยตมลุยโคลนตากแดดกรำฝน จึงจะเห็นข้าวเปลือกข้าวสารข้าวสุกมาได้ และได้บริโภคอิ่มสบาย ก็ล้วนทำมาจากของที่มีอยู่ทั้งสิ้น ฉันใด ผู้ปฏิบัติก็ฉันนั้น เพราะศีลสมาธิปัญญา ก็อยู่ในกายวาจาจิตของทุกคน 27 เรื่องข้อปฏิบัติของมีอยู่ทุกเมื่อ ข้อปฏิบัติสำหรับผู้ปฏิบัติทั้งหลายไม่มีปัญหา โอปนยิโก น้อมจิตเข้ามาพิจารณากาย วาจา จิต อากาลิโก อันเป็นของที่มีโลโก สว่างโล่อยู่ทั้งกลางวันและกลางคืน ปัจจตัง เวทิตโพ วินยูหิ อันปราชญ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าและพระอริยสาวกเจ้าทั้งหลาย ผู้น้อมเข้ามาพิจารณาของมีอยู่นี้ ได้รู้แจ้งจำเพาะตัวมาแล้ว เป็นตัวอย่างไม่ใช่การนั้นจึงจะมี การนี้จึงจะมี ย่อมมีอยู่ทุกการทุกสมัย ผู้ปฏิบัติย่อมรู้ได้เฉพาะตัว คือผิดก็รู้จัก ถูกก็รู้จักในตนของตนเอง ดีชั่วอย่างไร ตัวของตัวย่อมรู้จักดีกว่าผู้อื่น ถ้าเป็นผู้หมั่นพิจารณา ไม่มัวประมาทเพลิดเพลินเสีย ตัวอย่างที่มีมาแล้วคือ มานพ16 คน ซึ่งเป็นศิษย์ของภาวลีพราหมณ์ ท่านเหล่านั้นเจริญฌานกสิณ ติดอยู่ในรูปฌานและอรูปฌาน พระบรมศาสดาจารย์จึงตรัสสอนให้พิจารณาของที่มีอยู่ในตนให้เห็นแจ้งด้วยปัญญา ให้รู้ว่ากามภพเป็นเบื้องต่ำ รูปภพเป็นเบื้องกลาง อรูปภพเป็นเบื้องบน แล้วถอยลงมาให้รู้ว่า อดีตเป็นเบื้องต่ำ อนาคตเป็นเบื้องบน ปัจจุบันเป็นท่ามกลาง แล้วชักเข้ามาหาตัวอีก ให้รู้ว่า อุทธังอโทติริยะยูจาปิมัชเช เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา เบื้องขวาสถานกลาง ท่านเหล่านั้นมาพิจารณาอยู่อย่างนี้ ปัจจัตตัง จึงรู้เฉพาะขึ้นที่ตัวของตัวโดยแจ่มแจ้ง สิ้นความสงสัยข้อปฏิบัติ ไม่ต้องไปเที่ยวแสวงหาที่อื่นให้ลำบาก 28 เรื่องได้ฟังธรรมทุกเมื่อ ผู้ปฏิบัติพึงใช้อุบายปัญญาฟังธรรมเทศนาทุกเมื่อ ถึงจะอยู่คนเดียวก็ตาม คืออาศัยการสำเนียก กำหนดพิจารณาธรรมอยู่ทั้งกลางวันและกลางคืน ตา หู จมูก ลิ้น กาย ก็เป็นรูปธรรมที่มีอยู่ ปรากฏอยู่ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ก็มีอยู่ปรากฏอยู่ ได้ยินอยู่ ได้สูดดม ลิ้ม เลีย และสัมผัสอยู่ จิตใจเล่าก็มีอยู่ ความคิดนึก รู้สึกในอารมณ์ต่างๆ ทั้งดีและร้ายก็มีอยู่ ความเสื่อมความเจริญทั้งภายนอกภายในก็มีอยู่ ธรรมชาติอันมีอยู่โดยธรรมดา เขาแสดงความจริงคือ ความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ให้ปรากฏอยู่ทุกเมื่อ เช่น ใบไม้มันเหลือง หล่นร่วงลงมาจากต้น ก็แสดงว่าไม่เที่ยงให้เห็น ดังนี้เป็นต้น เมื่อผู้ปฏิบัติมาพินิจพิจารณาด้วยสติปัญญา โดยอุบายนี้อยู่เสมอแล้ว ชื่อว่าได้ฟังธรรมอยู่ทุกเมื่อทั้งกลางวันและกลางคืนแล 29 เรื่อง ปริยเยยธรรม การกำหนดพิจารณาธรรมเรียกว่าบริกรรม จิตที่กำลังทำการกำหนดพิจารณาธรรมอย่างเอาใจใส่ เมื่อได้ความแน่ใจในเหตุผลของธรรมที่พิจารณานั้นแล้ว จิตจะสงบรวมลงสู่ภวังค์ดำรงอยู่หน่อยหนึ่ง แล้วก็ถอยออกมา ความสงบในขั้นนี้เรียกว่า บริกรรมสมาธิ หรือขณิกสมาธิ การกำหนดพิจารณาธรรม แล้วจิตสงบรวมลงสู่ภวังค์เข้าถึงฐีติธรรม ดำรงอยู่นานหน่อย แล้วถอยออกมา รู้เห็นอสุภะปรากฏขึ้น ความสงบในขั้นนี้เรียกว่า อุปจารสมาธิ การกำหนดพิจารณาธรรมคือ อสุภนิมิต ที่ปรากฏแก่จิตที่เรียกว่า อุคหานิมิตนั้น จงเพียงพอแล้ว จิตปล่อยวางนิมิตเสียสงบ รวมลงสู่ภวังค์ถึงฐีติธรรม ดำรงอยู่นาน เป็นเอกัคคตา มีอารมณ์เดียว สงบนิ่ง แน่วแน่ มีสติรู้อยู่ ว่าจิตดำรงอยู่กับที่ ไม่หวั่นไหวไปมา ความสงบชั้นนี้เรียกว่า อัปปนาสมาธิ ส่วนนิมิตอันปรากฏแก่ผู้บำเพ็ญสมาธิภาวนาตามลำดับชั้นดังกล่าวนี้ ก็เรียกว่า บริกรรมนิมิต อุคหานิมิต ปฏิภาคนิมิตตามลำดับกัน อันหนึ่ง ภวังค์คือภพหรือฐานของจิตนั้น ท่านก็เรียกชื่อเป็นสามตามอาการเคลื่อนไหวของจิตคือ ภวังคบาท ภวังคจลนะ ภวังคุปัจเฉทะ ขณะแรกที่จิตวางอารมณ์เข้าสู่ฐานเดิมของตน ที่เรียกอย่างสามัญว่า ภวังคบาท ขณะที่จิตเริ่มไหวตัวเพื่อเข้าสู่อารมณ์อีกเรียกว่า ภวังคลจนะ ขณะที่จิตเคลื่อนจากฐานขึ้นสู่อารมณ์เรียกว่า ภวังคุปัจเฉทะ จิตของผู้บำเพ็ญภาวนาเข้าสู่ความสงบ ถึงฐานเดิมของจิตแล้ว พักเสวยความสงบอยู่ในสมาธินั้นนาน มีอาการครบองค์ของฌานจึงเรียกว่าฌาน เมื่อทำการพินิจพิจารณาธรรมด้วยปัญญาจนเพียงพอแล้ว จิตรวมลงสู่ภวังค์คือฐานเดิมของจิตจนถึงฐีติขณะ ตัดกระแสภวังค์ขาดหายไป ไม่พักเสวยอยู่ เกิดฌานความรู้ตัดสินขึ้นว่า ภพเบื้องหน้าของเราไม่มีอีก ดังนี้เรียกว่า ฐีติญาณ 30 เรื่อง ขั้นต้นโพธิสัตว์ ปฐมโพธิสัตว์ มัชฌิมโพธิสัตว์ ปัจฉิมโพธิสัตว์ ปฐมโพธิกาล มัชฌิมโพธิกาล ปัจฉิมโพธิกาล ปฐมเทศนา มัชฌิมเทศนา ปัจฉิมเทศนา สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา เสด็จออกจากคัพโพธละ ของพระนางเจ้าสิริมหามายา ณ สวนลุมพินีวัน ระหว่างนครกบิลพัสกับนครเทวทหะต่อกัน ครั้นประสูติแล้วก็ทรงพระเจริญวัยมาโดยลำดับ ครั้นสมควรแก่การศึกษาศิลปวิทยา เพื่อการปกครองรักษาบ้านเมือง ตามขัตติยประเพณีได้แล้ว ก็ทรงศึกษาศิลปวิทยา เมื่อพระชนมายุได้16 พรรษา ก็ได้ปกครองบ้านเมือง เสวยราชสมบัติ แทนพระเจ้าสุทโธทนะมหาราช ผู้เป็นพระราชบิดา นับได้ว่าเป็นใหญ่เป็นราชาแล้ว พระองค์ก็ต้องทรงคิดอ่านการปกครองรักษาบ้านเมือง และไพร่ฟ้าประชาราษฎรให้ร่มเย็นเป็นสุข ทรงบังคับบัญชาอย่างไร เขาก็ทำตามทุกอย่าง ครั้นทรงพิจารณาหาทางบังคับบัญชา ความเกิด แก่ เจ็บ ตาย ให้เป็นไปตามใจหวังนั้นก็ไม่ได้ ถึงอย่างนั้นก็มิทำให้ท้อพระทัยในการคิดอ่าน หาทางแก้ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ยิ่งเหลาพระทัยให้คิดอ่านพิจารณายิ่งขึ้น ความคิดอ่านของพระองค์ในตอนนี้เรียกว่า บริกรรม ทรงกำหนดพิจารณาในพระทัยอยู่เสมอ จนกระทั่งพระสนมทั้งหมดปรากฏให้เห็นซากอสุภะดุจป่าช้าผีดิบ จตุนิมิตสี่ประการคือ เกิด แก่ เจ็บ ตาย จึงบันดาลให้พระองค์เกิดเบื่อหน่ายในราชสมบัติ แล้วเสด็จสู่มหาภิเนษกรมบรรพชา ตอนนี้เรียกว่า ปฐมโพธิสัตว์ เป็นสัตว์พิเศษ ผู้จะได้ตรัสรู้ธรรมวิเศษ เป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าเที่ยงแท้ก่อน แต่การนี้ไม่นับ นับเอาแต่การปัจจุบันทันตาเห็นเท่านั้น ครั้นเมื่อพระองค์เสด็จสู่มหาภิเนษกรมบรรพชา ณ ฝั่งแม่น้ำอโนมานาที ทรงตัดพระเมาลีด้วยพระขรรค์ อธิษฐานบรรพชา อัฐบริขารมีมาเอง โดยอำนาจบุญญฤทธิ์อิทธิปาฏิหาริย์ เป็นผ้าบังสุกุลจีวร เหตุอัศจรรย์อย่างนี้มีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ตอนนั้นมาต้องทรงแสวงหา เหล่าปฐมสาวกก็เหมือนกัน อัฐบริขารเกิดขึ้นด้วยบุญญฤทธิ์เพียงครั้งแรกเท่านั้น ครั้นทรงบรรพชาแล้ว ทรงทำทุกขกิริยาประโยคพยายาม พิจารณาอุคหานิมิตที่ทรงรู้ครั้งแรก แยกออกเป็นส่วนๆ เป็นปฏิภาคนิมิตจนถึงเสด็จประทับนั่งณควงแห่งมหาโพธิพฤกษ์ ทรงชนะมารและเสนามาร เมื่อเวลาพระอาทิตย์อัสดงคตยัง บุพเพนิวาสานุสติญาณให้เกิดในปฐมญาณ ยังจุตูปปาตญาณให้เกิดในมัชฌิมญาณ ทรงตามพิจารณาจิตที่ยังปัจจัยให้สืบต่อที่เรียกว่า ปัจจยาการ ตอนเวลาก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ตอนนี้เรียกว่า มัชฌิมโพธิสัตว์ ครั้นเมื่อทรงพิจารณาตามเหตุผลเพียงพอแล้ว จิตของพระองค์ยังลงสู่ความสงบถึงฐีติธรรม ดำรงอยู่ในความสงบพอสมควรแล้ว ตัดกระแสภวังค์ขาดไป เกิดญาณความรู้ตัดสินขึ้นในขณะนั้น ว่าภพเบื้องหน้าของเราไม่มีอีกแล้ว ดังนี้เรียกว่าอาสวัคยายาน ประหารเสียซึ่งเกสาสวะทั้งหลายให้ขาดหายไปจากพระขันธสันดานสัพพปีชาญาณต่างๆอันสำเร็จมาแต่ปุพพวาสนาบารมีก็มาชุมนุมในขณะจิตอันเดียวนั้นจึงเรียกว่า ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ระยะการตอนนั้นเรียกว่า ปัจฉิมโพธิสัตว์ ครั้นตรัสรู้แล้วทรงเสวยวิมุตติสุขอยู่ในที่7สถานตลอดกาล 49 วัน และทรงเทศนาสั่งสอนเวไนยนิกร มีพระปัญจวัคคีย์เป็นต้น จนถึงทรงตั้งพระอัครสาวกทั้งสอง และแสดงมัชฌิมเทศนาณเวฬุวันกลันทกนิวาปสถานไกลกรุงราชคฤห์มหานคร จัดเป็นปฐมโพธิกาล ต่อแต่นั้นมาก็ทรงทรมานสั่งสอนเวไนยนิกรตลอดเวลา 45 พรรษาจัดเป็นมัชฌิมโพธิกาล ตั้งแต่เวลาทรงประทับไสยาสน์ณพระแท่นมรณะมัญจาอาสน์ ในสารวโนทยานของมัลลกษัตริย์กรุงกุสินาราราชธานีและทรงแสดงพระปัจฉิมนิเทศนาแล้วปิดพระโอษฐ์ เสด็จดับขันธปรินิพพาน ระยะการตอนนี้จัดเป็นปัจฉิมโพธิกาลด้วยประการฉนี้ 31 เรื่องโสรสกิจ กิจในพระธรรมวินัยนี้ที่นับว่าสำคัญที่สุดเรียกว่าโสรสกิจ เป็นกิจที่โยคาวจรกุลบุตรพึงภาคเพียร พยายามทำให้สำเร็จบริบูรณ์โดยความไม่ประมาท โสรสกิจได้แก่ กิจในอริยสัจสี่ประการคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ชั้นโสดาบันก็ประชุมสี่ชั้น สกิทาคามีก็ประชุมสี่ 2 4ก็เป็น8ชั้น อนาคามีก็ประชุมสี่ชั้น อรหันต์ก็ประชุมสี่ชั้น 2 4ก็เป็น8 2 8ก็เป็น16กำหนดสัจจะทั้งสี่รวมเป็น องค์อริยมรรคเป็นขั้นขั้นไป เมื่อเรามาเจริญอริยมรรคทั้ง8อันมีอยู่ในกายในจิต คือทุกข์ เป็นสัจจะของจริงที่มีอยู่ก็รู้ว่ามีอยู่ เป็นปริญเยยะควรกำหนดรู้ก็ได้กำหนดรู้ สมุทัยเป็นสัจจะของจริงที่มีอยู่ก็รู้ว่ามีอยู่ เป็นปหาตพะ ควรละก็ได้ละแล้ว นิโรธเป็นสัจจะของจริงที่มีอยู่ก็รู้ว่ามีอยู่ เป็นสัจฉิกาตพะ ควรทำให้แจ้งก็ได้ทำให้แจ้งแล้ว มรรคเป็นสัจจะของจริงที่มีอยู่ก็รู้ว่ามีอยู่ เป็นภาเวตพะ ควรเจริญให้มากก็ได้เจริญให้มากแล้ว เมื่อมากำหนดพิจารณาอยู่อย่างนี้ ก็แก้โลกธรรมแปดได้สำเร็จ มรรคอยู่ที่กายกับจิต คือตาสอง หูสอง จมูกสอง รวมเป็นหก ลิ้นหนึ่ง รวมเป็นเจ็ด กายอีกหนึ่ง รวมเป็นแปด มาพิจารณารู้เท่าสิ่งนี้ทั้งแปดนี้ ไม่หลงไปตามลาภยศสรรเสริญ เสื่อมลาภเสื่อมยศ นินทา ทุกข์ อันมาถูกต้องตนของตน จิตก็ไม่หวั่นไหว โลกธรรมแปดเป็นคู่ปรับกับมรรคแปด เมื่อรู้เท่าส่วนทั้งสองนี้แล้ว เจริญมรรคให้บริบูรณ์เต็มที่ ก็แก้โลกธรรมแปดได้ ก็เป็น พุทธัสสะโลกธรรมเมหิ จิตตัง ยัสสนะ กัมปติ อโศกัง วิรชัง เขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง โลกธรรมถูกต้องจิตผู้ใดแล้ว จิตของผู้นั้นก็ไม่หวั่นไหว เมื่อไม่หวั่นไหวก็ไม่เศร้าโศก เป็นจิตปราศจากเครื่องย้อม เป็นจิตเกษมจากโยคะ จัดว่าเป็นมงคลอันอุดมเลิศชนี้แหล 32 เรื่องสำคัญตนว่าได้บรรลุอรหันตผล มีภิกษุสองรูปในพระพุทธศาสนาของพระบรมศาสดาของเรานี้ องค์หนึ่งมีพรรษาแก่กว่า อีกองค์หนึ่งมีพรรษาอ่อนกว่า เป็นสหธรรมิกที่มีความรักใคร่ในกันและกัน แต่จากกันไปเพื่อประกอบความเพียร องค์อ่อนพรรษากว่าได้สำเร็จอรหันตผล เป็นพระอรหันต์ก่อน องค์แก่พรรษาได้แต่เพียงกำลังสมาธิสมบัติ และเป็นผู้ชำนาญในวสี จะมาพิจารณาอธิษฐานให้เห็นเป็นอย่างไรก็ได้ดังประสงค์ และเกิดทิฏฐิสำคัญว่ารู้ทั่วแล้ว ส่วนองค์หย่อนพรรษาครั้นพิจารณาดูก็ทราบได้ด้วยปัญญาญาณ จึงสั่งให้องค์แก่พรรษากว่าไปหา ท่านองค์นั้นไม่ไปตามสั่ง สองสามครั้งก็ไม่ไป องค์หย่อนพรรษาจึงไปหาเสียเอง แล้วยังกันและกันให้ยินดีพอสมควรแล้วจึงพูดกับองค์แก่กว่าว่า ถ้าท่านสำคัญว่ารู้จริง ก็จงอธิษฐานให้เป็นสระ ในสระมีดอกบัวหลวงหนึ่งดอก ในดอกบัวหลวงนั้นให้มีนางฟ้อนสวยงาม7นาง องค์แก่พรรษาก็เนรมิตได้ตามนั้น ครั้นเนรมิตแล้วองค์อ่อนพรรษากว่าจึงสั่งให้เพ่งดู ขณะที่เพ่งดูนางฟ้อนอยู่ กามราคะกิเลสอันสั่งสมมาแล้ว หลายร้อยอัตภาพก็กำเริบ จึงทราบได้ว่าตนยังไม่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ครั้นแล้วองค์อ่อนพรรษาจึงเตือนให้รู้ตัว และให้เร่งทางปัญญาวิปัสสนาญาณ องค์แก่พรรษากว่าครั้นปฏิบัติตาม ทำความภาคเพียรประโยคพยายามอยู่ มิช้ามินานก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันตขีณาสวบุคคล ในพระพุทธศาสนาด้วยประการฉนี้ มีเรื่องอื่นอีกที่มีเนื้อความอย่างเดียวกัน แต่นิมิตต่างกัน คือให้เนรมิตช้างสารซับมันตัวร้ายกาจวิ่งเข้ามาหา หลงรูปเนรมิตของตนเอง เกิดความสะดุ้งตกใจกลัว เตรียมตัววิ่งหนี เพื่อนสหธรรมิกไปช่วยเหลือได้ฉุดเอาไว้ และกล่าวตักเตือนสั่งสอนโดยใน ผลหลังจึงหยุดยั้งใจได้ และปฏิบัติตามคำสั่งสอนของสหธรรมิกผู้ช่วยเหลือนั้น ไม่นานก็ได้สำเร็จ เป็นพระอรหันตขีณาสวบุคคล ในพระพุทธศาสนาด้วยประการฉนี้ แม้เรื่องนี้ก็พึงถือเอาเป็นทิฏฐานุคติเช่นเดียวกับเรื่องก่อนนั้นแหล นี่เป็นนิทานที่เป็นคติ สำหรับผู้ปฏิบัติจะพึงอนุวัตตาม คือผู้เป็นสหธรรมิกประพฤติธรรมร่วมกันทุกคน จงเป็นสหายกันในกิจที่ชอบ ทั้งที่เป็นกิจภายนอก ยังประโยชน์ของกันและกัน ให้สำเร็จด้วยดีเถิด 33 เรื่องอุณหัสวิชัยสูตร ผู้ใดมาถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่งแล้ว ผู้นั้นย่อมชนะซึ่งความร้อน อุณหัสสะ คือความร้อนอันเกิดแก่ตน มีทั้งภายในและภายนอก ภายนอกมีเสือสางข้างแดง ภูตผีปีศาจเป็นต้น ภายในคือกิเลส วิชัยคือความชนะ ผู้ที่มาน้อมเอาสรณะทั้งสามนี้เป็นที่พึ่งแล้ว ย่อมจะชนะความร้อนเหล่านั้นไปได้หมดทุกอย่าง ที่เรียกว่า อุณหัสวิชัย อุณหัสวิชโย ธัมโมโลเก อนุตตโล พระธรรมเป็นของยิ่งในโลกทั้งสาม สามารถชนะซึ่งความร้อนนอกร้อนใจ อันเกิดแต่ภัยต่างๆ จะเว้นห่างจากอันตรายทั้งหลาย คืออาชญาของพระราชา เสือสาง นาค ยาพิษ ภูตผีปีศาจ หากว่ายังไม่ถึงคราวถึงการที่จักตายแล้ว ก็จักพ้นไปได้จากความตาย ด้วยอำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ที่ตนนอบน้อมเอามาเป็นสรณะ ที่พึ่งที่นับถือนั้น ความข้อนี้มีพระบาลีสาตกดังจะยกมาอ้างอิง ในสมัยเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยพระอรหันต์หนุ่ม500 รูป ประทับอยู่ในลาวป่ามหาวันใกล้กรุงกบิลพัส เทวดาทั้งหลายพากันมาดู แล้วกล่าวคาถาขึ้นว่า เยเกจิ พุทธังสรณังคตา เสนเต คมิสันติ อาปยภูมิ ปหายะ มานุสัง เทหัง เทวกายัง ปริปูเรศสันติ แปลความว่า บุคคลบางพวก หรือบุคคลใดๆ มาถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งแล้ว บุคคลเหล่านั้น ย่อมไม่ไปสู่อบายภูมิทั้งสี่ มีนรกเป็นต้น เมื่อละร่างกายอันเป็นของมนุษย์นี้แล้ว จักไปเป็นหมู่แห่งเทพยดาทั้งหลายดังนี้ สรณะทั้งสามคือ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มิได้เสื่อมสูญอันตรธานไปไหน ยังปรากฏอยู่แก่ผู้ปฏิบัติเข้าถึงอยู่เสมอ ผู้ใดมายึดถือเป็นที่พึ่งของตนแล้ว ผู้นั้นจะอยู่ในกลางป่าหรือเรือนว่างก็ตาม สรณะทั้งสามก็ปรากฏแก่เขาอยู่ทุกเมื่อ จึงว่าเป็นที่พึ่งแก่บุคคลจริงๆ เมื่อปฏิบัติตามสรณะทั้งสามจริงๆแล้ว จะคลาดแคล้วจากภัยทั้งหลาย อันก่อให้เกิดความร้อนนอกร้อนใจ ได้แน่นอนทีเดียว